เขาสวยเขาหล่อเนาะ ฉันชอบนะ แต่ฉันไม่คู่ควรกับเขาหรอก เท่ากับบล็อกไม่เอา ก็ไม่มีการ take action ต่อ เหมือนกันเลยกับทุกเรื่อง อะไรที่คุณปรารถนา ไม่มีอะไรใหญ่ไป ทุกอย่างเป็นไปได้ โลกของพลังงานนะคะ โลกของวิญญาณ มีหมดทุกอย่าง มีหมด perfect มีทุกอย่าง และจักรวาลต้องการแขนขา ต้องการมีประสบการณ์ผ่านบุคคลใดบุคคลหนึ่ง อาจจะเป็นคุณเป็นคนนั้นคนนี้ ต้องการให้ไอเดียบางอย่าง ให้มหาปัญญาต่างๆ ลงมาที่คุณและคุณ take action ให้คุณมีสิ่งนั้นขยายสิ่งนั้นอะจักรวาลต้องการขยายอะต้องการขยาย ไม่ได้แบบลดลงลดลงหดลงหดลง สังเกตไหมมันจะขยายขยาย มันจะพัฒนาพัฒนา ให้มนุษย์มีประสบการณ์นี่นู่นนั่น ให้ประสบการณ์ เช่น